อันนี้นะคะก็จะเป็นของฟรีที่ทุกคนจะได้รับนะคะไอ้พวกนี้ที่มันแบบไม่ใช่ภาพอย่างเงี้ย คือเราก็รับได้นะ อ่ะ แล้วเราลืมบอกไป อันดับแรกนะคะให้ทุกคน วิธีการเอาเราต้องมาเอานี้นะคะ เอา ตัว R มานะคะ แล้วเราถ้าเอาได้กี่ตัวก็จะเป็นแบบแต่ทุกคน แต่บางคนเขาก็จะ ทุกคนคิดว่ามันต้องไปเล่นเกม แล้วก็เก็บ ไอตัวอะไรในนี้ใช่ไหมทุกคนในเกมพวกนี้ใช่ไหม เราจะเก็บก็ได้ มันก็ถูกแหละไปเก็บแต่ว่าเราจะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะคะทุกคนเราจะสอนวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะ คือทำในแมปเนี้ยแหละก็ได้เลย อันดับแรกนะคะ ตอนที่ทุกคนเกิดให้ทุกคนนะคะ เดินมาตรงนี้ทุกคนก็จะเจอกับตึกตรงเนี้ย เราก็ทำการ เดินเดินเดินขึ้นไปบนตึก เดินขึ้นไปบนตึกเลย อ่ะเดินขึ้นไป แล้วพอเราขึ้นมาวันนี้นะคะ ให้เรา ทุกคนต้องใจเย็นใจเย็นอย่าทุกคนก็จะคิดว่ามันไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ยทุกคนก็ต้องกดตรงแป้นพิมพ์นะคะ แล้วให้ทุกคนพิมพ์ว่า rainbow นี่ค่ะพิมพ์ rainbow นะคะ ก็จะเป็นตัวประมาณนี้อ่ะก็นี่ค่ะมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา ให้ทุกคนเดินเดินเดิน ตอนแรกมันยังไม่มีปรากฏใช่ไหมพอเราพิมพ์คำว่า rainbow มันขึ้นเลยทุกคนเห็นไหมนั่นแหละ อ่ะแล้วพอทุกคนขึ้นมาอ้าวมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ทุกคนก็ ตรงเนี้ยนี่ทุกคนเข้าไปได้นะ แล้วทุกคนก็ เอาตรงนี้มาเลย ก็กดรับไปเลย นี่ค่ะทุกคนก็กดรับไปเลย นี่ค่ะจุดเกิดของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วพอเราเดินมานะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้ามาในหลุมอันนี้ ให้ทุกคนก็เดินมาตรงที่ไหนที่หนึ่ง ที่มันเข้าไป ตรงรางแข่งรถได้ ผิด เราก็ต้อง เดี๋ยวเราทำใหม่ เดินเข้ามา ในหลุมแล้วล่ะให้ทุกคนนะคะ เดินหาสนามแข่งรถ เนี่ยทุกคนมันจะอยู่ เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แต่ว่าก็ลองไปดูตรงนู้นก่อน เข้าหลุมเมื่อกี้มันไม่ใช่นะทุกคนเราต้องเข้าหลุมตรงที่มันมีธงสีเนี่ยปักอยู่เข้าไปนี่ แล้วพอเราเข้าไปเราก็จะเจอสนามแข่งรถนะคะ แล้วก็ เอารถที่ สีแบบสีอะไรก็ได้อะแล้วก็ขับไปเลย สีที่ชอบหรือว่าสีที่ไม่ชอบก็ได้ก็แล้วแต่หรือว่าจะนั่งแบบมั่วๆก็ได้สีอะไรก็ได้ แล้วก็ให้ทุกคนนะเดินเอ้ยไม่ใช่สิขับมาเรื่อยๆ นี่ มันนี้ไม่เกี่ยวอะ ขับไปก็ไม่มีอะไรหรอกอุ้ยต้องขับไม่ได้ ต้องขับแล้วต้องขับแล้ว ไปไป โอ้เข้าเส้นชัย มาขับ ปิ้ว ปี้เข้าเส้นชัยไปแล้ว แล้วพอทุกคนเข้านะ ทุกคนก็เดินมานี่ไว้ ให้ทุกคนเดินกลับมาแล้วทุกคนก็จะเจอลูกของคนนี้ และให้ทุกคนก็พิมพ์ชื่อของพวกเขาเลย ชื่อของคนนี้ก็พิมพ์ประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหม เนี่ย ประมาณนี้ พอเห็นไหมเนี่ยที่เราพิมพ์ในแป้นเนี่ย อ่ะละก็เดินเข้าไปเลย แล้วก็พิมพ์ต่อไป แล้วชื่อของคนนี้นะคะแล้วก็พิมพ์ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยตรงนี้เดิน แล้วก็กดไปเลย ถ้าชื่อของคนนี้ก็พิมพ์ประมาณนี้ อ่ะ อย่างนี้นะ แล้วทุกคนก็กดเลย แล้วก็ อีก สับนี่ค่ะชื่อคนนี้เราก็พิมพ์ประมาณนี้
ขาหมูไม่รู้ ขี้เกียจทำ
แล้วคนสุดท้ายก็ แล้วก็ชื่อคนสุดท้ายนะคะแล้วก็พิมพ์อย่างนี้ เนี่ย 1x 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 นี่ค่ะ แล้วก็ได้รับเหรียญเป็นที่เรียบร้อย แล้วต่อไปนะคะให้ทุกคนเข้าอวตารของเรา ให้ออกแมปแล้วเข้าอวตารของเราแล้ว ให้เรา กดมาตรงทีเชิ้ตที่เรามีนะคะแล้วให้เราใส่ทีเชิ้ตอันนี้ ทุกคนต้องใส่นะถ้าไม่ใส่ก็เอาแบบ ตัว R ไม่ได้ เนี่ยทุกคนต้องใส่อันนี้นะอันนี้ของฟรีนะคะ ของฟรี แล้วก็กลับเข้าไปในแมป แล้วพอทุกคนเกิดมานะคะให้ทุกคน เดินมาตรงนี้ เดินมาตรงตึกตรงนี้นะ เนี่ยตึกตรงนี้ นะทุกคนก็จะเจอนี้นะคะ ให้ทุกคนเดินลงไป ทุกคนก็จะเห็นสัญลักษณ์อันนี้ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์เดียวกับทีเชิ้ตที่เราใส่ ถ้าคนไม่ใส่ทุกคนก็เข้าไม่ได้ มันเป็นประตู VIP นี่ค่ะเราก็ได้ทำการเจอนี้ไปที่เรียบร้อย ให้ทุกคนนะคะ เดินเข้าไปในหลุมเนี้ยอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราต้องขับรถวน3รอบ เมื่อกี้เราขับรอบเดียว เดี๋ยวอันนี้3รอบ เอารถไปคันหน้า นี่ก็ได้ ปิ้ว แล้วก็ไปเลย ขับไปเลยทั้งหมด3รอบ นี่ค่ะพอทุกคนขี่ครบ3รอบก็จะได้อย่างนี้นะคะ
Allô?